เป็นไงบ้างครับทางกรมม้า เปิดบอลมาเลยครับทางพี่หมูครับ ยังไม่ออกครับลูกนี้ ข้ามไปเลยครับลูกนี้ เก็บบอลลงไม่ได้ครับ ลูกนี้ ต่อครับลูกนี้ยิงสวยครับทำชิ่งหนึ่งสองครับ แล้วตัดไปที่หน้าประตูลูกนี้โอ้สกัดลูกนี้เกือบนะครับ เกือบไปครับลูกนี้ ต้องบอกว่า ต้องบอกว่าลูกนี้ โกนี่ไม่หลับเลยครับ คุณโทนเรียกนะครับแต่เพื่อนไม่เข้าไม่เข้ามาเอาบอลครับ พี่โอครับ มาเจาะเข้ากลางครับลูกนี้จับบอลไม่ดีครับ เคลียร์ไปแล้วครับลูกนี้ ลูกนี้แก้ไขได้สวยนะครับ ลูกนี้แล้วแตะ ขาท่อนขา
แล้วดู
การสกัดนี้
ส สตั๊ดหลุดเลยครับพี่หมู แสดงว่ารองเท้าหลวมมากครับ จะได้เป็นลูกฟรีคิกครับในแดนตัวเองครับบ่อเต่า จะโยนหรือจะเปิดครับดูครับโยนมา
โยนนะครับหน้าประตู
พี่โต๊ดยังหม่งออกมาได้ครับมาที่หนึ่ง ลากขึ้นมาเองครับหนึ่งจังหวะนี้ จะให้ตรงกลางยังได้ครับ มาทางซ้าย
แตะเข้าแล้วยิงหุน
พยายามยิงทุกจังหวะตอนนี้เอ็ม ต้องบอกว่าเป็นกองหน้าตัวเก่งของกรมม้าเลยครับ
ต้องบอกว่าลงมาเร็วจริงครับกรมม้า
ยิงยังติดอยู่ครับแล้วจังหวะนี้ ลึกไปถึงผู้รักษาประตูครับ โอ้กรมม้านี่ต้องบอกว่าครึ่งหลังนี่ ทำเกมได้
ดีกว่านะครับ
ดีกว่า บ่อเต่าพอสมควรนะช่วงต้นครับ เป็นเพราะสกอร์ตามหลังด้วยครับ บีบให้กรมม้าต้องเปิดหน้าสู้แล้วตอนนี้ เสียหนึ่งเสียสองค่าเท่ากันนะ
เรียกเพื่อนนะครับให้เข้าไปหน้าประตูครับลูกนี้ครับ
ยัดมาบอลล้นออกหลังไปเลยครับพี่หนุ่มเปิดจังหวะนี้ ดูว่า จ่ายลูกนี้ไม่เข้าใจกันเองครับ ทุ่มมา แล้วจะโดนโต้เอ็มกระดกมาโอ้ว่าตรงกลางดูว่ามีอยู่สี่คนครับสีเหลือง โอ้แล้วฟาวจังหวะนี้ได้เป็นลูกฟรีคิกครับ
จังหวะได้ลุ้นเลยครับ ยิงดีๆนี่ตีเสมอได้นะครับ
ตรงบอกว่าจริงๆถ้าคนถนัดเท้าซ้ายนี่เดี๋ยวนี้จะจะเปิดมากกว่านี้แต่เท้าขวาก็ยิงได้ครับ
เรียกกำเรียกกำแพงมาสองคนครับ
พี่โต๊ดยิงแล้วลูกนี้บอลมันไซด์ออกแล้ว ยังไม่ได้ครับตรงม้า พี่โต๊ด มาพี่โอตรงกลาง ดูแล้วตอนนี้เติมขึ้นมาหมดแล้วกรมม้า แล้วปล่อยเอาไปลูกเตะมุมครับ ผู้ข้างสนาม ถ้าจะเปลี่ยนตัวที่ต้องให้สัญญาณกรรมการนะครับ ผมจะเอาพี่หมูออกครับ ยิงยัดมายังสกัดออกมาได้ครับบ่อเต่า ยิงไกลไม่ตรงอีกครับก็มีเพื่อนเติมอยู่ทางซ้ายครับ พี่โต๊ด เตะมุมเล่นสั้นๆครับโอ้แต่คืนมา ดูว่าโดนคุมติดเลยครับตอนนี้ยังเอาตัวรอดมาได้ครับมาที่โอ ยิงยัดชนเสา ดูว่าตอนนี้ บ่อเต่านี่รับแล้วโต้ครับ โยนมาเสาสองโอ้โหนี่ต้องบอกว่าเสาสามเสาสี่ก็ไม่ไหวฮะ โอ้ลูกนี้ล้นออกข้างไปเลยครับโยนแรงเกินไปครับ ทุ่มสั้นๆพี่หนุ่มแตะคือหลัง ยิงไม่ตรงกรอบครับ มีเพื่อนเติมทางซ้ายครับ จังหวะนี้ยิงไม่ตรง ผู้บ่อเต่าเมื่อสักครู่นี้เปิดบอลพลาดครับโดนดักเกือบโดนแล้วฮะ ยิง แล้วซ้ำต่อต่อเรียบร้อยแล้วตอนนี้บ่อเต่านำสองประตูต่อศูนย์แล้วครับ ผู้ได้จังหวะยิงไกลครับแล้วผู้รักษาประตูรับก็ฉอกครับ โอ้แล้วมีตัววิ่งมาซ้ำลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ โอ้มาหนักเป็นสองเท่าครับตรงมา โอ้ ดูแล้วลุยมาคนเดียว โอ้โหคนเดียวจังหวะนี้ไปไม่ได้ครับมีสามสี่คนครับ ให้ตรงกลางพี่หนุ่ม ยิงไม่ตรงกรอบฮะ จะมีการเปลี่ยนตัวครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับ โอ้กรมม้าอยู่ไม่ได้แล้วครับ ต้องเปลี่ยนเอาตัวสดๆลงมาครับเอาพี่ซันลงมาแทนครับ พี่ซันลงมาได้บอลเลยครับ โยนลูกนี้ไม่ดีครับ ตอนนี้ต้องกระตุ้นเพื่อนแล้วครับกรมม้า ตัวบ่อเต่าเปลี่ยนอีกคนครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับกรมม้า เกมทุ่มมาโอ้ดูแล้วพักบอลลูกนี้ไม่ดีมีหลุดเดียวมาแล้ว ยิงยังติดเซฟครับ ระวังครับระวังครับจังหวะห้าสิบห้าสิบครับ ได้เป็นลูกฟาวครับจังหวะนี้โดนเข้าข้างหลังครับพี่ซัน เล่นเร็วเลยครับมาที่พี่ซัน โอ้ต้องกระตุ้นกันนะกรมม้าตอนนี้ตามอยู่สองประตูครับ โอ้เชื่อว่าถ้าลูกแรกมานี่ กำลังใจมันจะมาครับตอนนี้ขอลูกแรกอย่างเดียวเลยนะ จะแตะต่อเร็วลูกนี้โดนไม่บางๆครับ เกม ยังได้เป็นลูกทุ่มครับกรมม้า โอ้แล้วเอ็มแย่งมาสวยครับ โอ้จังหวะนี้ฟาวแน่นอนครับเข้าข้างหลังครับ ได้รับใบเหลืองครับ แล้วจะได้ลุ้นจากลูกฟรีคิกครับกรมม้า โอ้จังหวะนี้กรรมการย้อนมาให้ฟาวครับจากจังหวะ โอ้เห็นไม่ได้เปรียบ แล้วก็เป็นพี่โต๊ดรับหน้าที่ยิงครับ ยิงฉลับยังได้เป็นลูกเตะมุมครับ พี่สันยกมา ลึกเกินไปครับจะสวนครับบ่อเต่า ยังสกัดมาได้ครับ สั้นเกินไปครับจังหวะนี้เกม โดนเคลียร์ทิ้งมาเลยครับ กลุ่มมาตอนนี้ต้องกระตุ้นเพื่อนกันหน่อยครับ